สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้าของวันที่ 20 กันยายน 2565 นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูสดใสสดใสนะครับนำโชคให้ทุกท่านนะครับ ก็ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยให้ท่านผู้ชมได้รับชมวันละ 4 คลิปนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์วันละ 4 คลิปนะครับหุ้นไทยเช้า 10 โมงหุ้นไทยเที่ยงเที่ยงครึ่งหุ้นไทยบ่ายบ่าย 2 โมงครึ่งหุ้นไทยเย็นก็ 4 โมงเย็นครึ่งนะครับประมาณนี้นะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ขอให้เฮงๆนะแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเป็นหลักนะ ท่านใดจะนำไปใช้เป็นอย่างอื่นก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เมื่อวานนี้รอบสุดท้ายออกอะไร5717หลุดนะครับเมื่อวานนี้รอบเย็นหลุดนะ5717ประมาณนี้แหละ5717ให้890มันมา1กับมา7อ่ะ <laughs> มาหัวมาท้ายอ่ะเฉียดเฉียดเฉียดเฉียวหัวท้ายเลยให้890ให้8มา7ให้0มา1อ่ะตลกไหม ให้แม่นๆต่างหากอ่ะประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดถูกใจนะกดไลค์กดแชร์ให้ทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับกด ถูกใจนะ ถูกใจเนี่ยกดทุกคลิปทุกคลิปเลยติดตามเนี่ยกดครั้งเดียวในชีวิตก็พอแล้วประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เราก็มาเริ่มชมกันเลยว่าหุ้นไทยเช้าวันนี้จะมีอะไรบ้างครับ หุ้นไทยเช้ามี9มี0มี1นะ เน้นที่9นะครับ92 29 93 39 94 49 95 59นะครับ ตัวรองคือ0นะ0 2 2 0 0 3 3 0 0 4 4 0 0 5 5 0นะครับ ส่วนตัวรองก็คือ1นะ1 2 1 3 1 4 1 5ไปกลับด้วยนะ ส่วนท่านใดจะรูดก็รูด9กับ0เลยนะ9กับ0เลยนะครับรูดนะรูดบนล่างนะครับ ส่วนเลขเด่นบนนะเด่น บนนะครับ เด่นบนมี78901นะครับเน้นที่7890นะครับบนนะประมาณนี้นะครับเลือกเอานะครับไม่ใช่ว่าเอาไปหมดทุกตัวนะขาดทุนนะครับ ถ้าเกิดใครจะเลือกไปนะพิจารณาดูให้ดีก่อนนำไปใช้นะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณมากๆแล้วเราจะเลื่อนขึ้นยังไงเนี่ย ยังไม่เคยทำเลยแบบนี้ ตามนี้ก็แล้วกันนะครับจดเอาเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับ แนวทางก็ตามนี้แหละขอให้ทุกท่านโชคดีพบกันใหม่หุ้นไทย เที่ยงนะครับสำหรับหุ้นไทยเช้าก็ขอให้ได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับสวัสดีครับ